ยาง 3904 ถูกจัดให้เป็นยางพันธุ์ชั้น 1 แล้วนะครับ ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ RRIM 600 เนี่ยถูกปรับให้เป็นชั้น 2 นะครับ คุณ UHI Official นะครับถามมาว่า 3904 เนี่ยเป็นพันธุ์ยางชั้นไหน น่าจะอยากได้ข้อมูลนะครับ ผมก็ตอบไปว่าเป็นพันธุ์ชั้น 1 นะครับ แต่ก็ถามกันว่ามีเอกสารไหมนะครับ น่าจะสนใจพันธุ์ยางเนาะคงจะอยากจะได้ในเรื่องของใบรับรองพันธุ์หรือเปล่าหรืออะไรถามไม่แน่ใจดีกว่านะครับว่าเอกสารอะไรพอผมเห็นอีโมจิหัวเราะน้ำตาไหลมาก็เข้าใจเลยนะครับว่าอ๋อกับบริบทในการสนทนาเนี่ยก็คือจะมาถามลองภูมิผมนั่นเองนะครับถามลองภูมิอยากรู้ว่าผมรู้จริงไหมนะครับแล้วก็บอกว่าผมมั่วข้อมูลอะไรต่างๆนานาวันนี้ผมก็เลยจะเอาข้อมูล จากคำแนะนำพันยางปรับปรุงใหม่ปี 2567 มาให้ได้ดูเป็นข้อมูลกันนะครับปกติผมไม่ใช่คนที่เก่งที่สุดเรื่องยางพาราไม่ใช่รู้ทุกเรื่องเกี่ยวกับยางพาราหรอกครับวิธีการแสดงความคิดเห็นแบบนี้มันไม่ได้น่ารักเลยครับแสดงความคิดเห็นคิดว่าตัวเองรู้กว่าคนอื่นเขายกตนข่มท่านดูถูกคนอื่นนะครับจริงๆเราสามารถแลกเปลี่ยนพูดคุยกันเพื่อเป็นประโยชน์กับเราทั้งสองฝ่ายครับผมเปิดกว้างยอมรับถ้ามีความคิดเห็นที่แตกต่างเข้ามาผมจะย้อนกลับไปค้นคว้าเพิ่มเติมต่อมาอีกครับเพื่อให้ได้รู้ข้อมูลที่ถูกต้องชัดเจนแต่ถ้าผมมั่นใจในข้อมูลอยู่แล้วนะครับผมก็จะยืนยันให้และหาหลักฐานมาให้ซึ่งวิธีการพูดคุยเนี่ยมันในช่องแดงเนี่ยเราไม่สามารถส่งรูปภาพอะไรได้วันนี้ผมก็จะเอาข้อมูลของหนังสือ เล่มนี้ที่เขาทำมาเป็นคำแนะนำพันยางฉบับปรับปรุงใหม่ 2567 มาให้ได้ดูกันครับว่า ยางที่ สถาบันวิจัยยางในสังกัดของการยางแห่งประเทศไทยได้แนะนำเอาไว้เป็นยังไงกันบ้างนะครับ โดยเอาสาระสำคัญที่เกี่ยวกับพันยางนะครับเขาจะแบ่งออกเป็นพื้นที่ปลูกยางเดิมกับพื้นที่ปลูกยางใหม่ครับซึ่งรายละเอียดมันจะแตกต่างกันไปบ้างแต่สาระสำคัญอยู่ที่ 3904 กับ RRIM 600 นะครับ ซึ่งในพื้นที่ปลูกยางเดิมเนี่ยพันยางที่ให้ผลผลิตน้ำยางสูงแล้วก็สถาบันวิจัยยางให้คำแนะนำในการปลูกหลักๆเลยก็จะเป็น 251 กับ 3904 แล้วก็ 226 นะครับส่วน RRIM 600 เนี่ยถูกปรับให้เป็นยางพันชั้น 2 ไปแล้วนะครับแล้วก็พื้นที่ปลูกยางใหม่ ก็จะเป็น 3 สายพันธุ์อย่างที่พูดมาเมื่อกี้ครับก็คือ 226 251 แล้วก็ 3904 รวมไปถึง RRIM 600 เนี่ยก็ถูกปรับให้เป็นยางพันชั้น 2 แล้วอันนี้ก็คือหลักๆในรายละเอียดซึ่ง 3,000 หลักที่สถาบันวิจัยยาง การยางแห่งประเทศไทยให้คำแนะนำ ที่จะปลูกก็คือ 3 สายพันธุ์นี้นั่นเองนะครับใครอยากจะได้เอกสารฉบับนี้นะครับก็ ทักมาขอลิงก์เพื่อไปดาวน์โหลดกันได้นะครับเป็นไฟล์ PDF มีความยาวทั้งหมด 84 หน้านะครับก็ไปเปิดอ่านดูไปแคปมาเฉพาะบางหน้าก็ได้ครับหรือแคปหน้าจอของผมตรงนี้ไปก็ได้นะครับใครมีสิ่งที่จะสอบถามมีสิ่งที่จะพูดคุยนะครับก็พูดคุยกันดีๆได้เนาะ อย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นข้อมูลให้คนอื่นได้รับรู้กันด้วยนะครับว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลในเรื่องของพันยางแนะนำกันแล้วนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ